รุ่นยุคเทปคาสเซ็ตเลยเหรอ อย่างนี้ไม่กล้าไปเลยนะ เดี๋ยวเขารู้รุ่นเรา ยังอยู่ที่วงการเพลงค่ะคุณผู้ชมค่ะ กับการเปิดตัวค่ายเพลงน้องใหม่นะคะ ชื่อว่า BB Record ค่ะ ค่ายนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ
แม้ว่าในทุกวันนี้ธุรกิจเพลงจะเริ่มขายยากขึ้นทุกที แต่ผู้บริหารค่ายเพลงหน้าใหม่แก้วเบญจาเบญจรงคกุล อดีตนางเอกภาพยนตร์ไทยในปี 2525 กลับไม่หวั่น ขอดันศิลปินหน้าใหม่ที่ฝึกหัดกันมานานถึง 3 ปีเข้าสู่วงการเพลง กับค่ายใหม่แกะกล่อง BB Records โดยมีทั้งแนวเพลงสตริงป๊อปแดนซ์ลูกกรุงลูกทุ่งลำตัดลิเก โดยเฉพาะแนวเพลงผสมผสานที่นำเอาการขับเสภามารวมกับเพลงร็อกอย่างวง Monkeys Rock ค่ะ โดยบิ๊กบอสแก้วเบญจาที่ยอมทุ่มทุนกว่า100 ล้านเปิดค่าย BB Records ก็ไม่กลัวกระเป๋าฉีกนะคะ เพราะไม่คิดจะแข่งกับค่ายไหน เพียงแต่ต้องการทำเพลงเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยเท่านั้นค่ะ
เราไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจแบบว่า ให้มันเติบโตแล้วก็ได้เงิน แต่จริงๆคือเราอยากจะสืบทอดไงคะวัฒนธรรมของเรา บางคนชอบ เราไม่กล่าวถึงนะคะไม่พาดพิงบุคคลที่หรือประเทศอื่นนะคะ ประเทศไทยของเรายังมี สิ่งหลายๆอย่างหลายสิ่งที่ น่าสืบทอดน่าสืบสานแต่ว่า ปัจจุบันนี้คนเราก็ ลืมกันไปหมดละ
ซึ่งเพลงพื้นบ้านไทยผสมโมเดิร์นของค่ายเพลงน้องใหม่นี้ ก็จะไม่ได้หยุดอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เพราะตอนนี้ยังเตรียมโกอินเตอร์ไปฝั่งอเมริกาและยุโรปด้วยค่ะ
เรา ติดต่อกับกระทรวงวัฒนธรรมไว้เราจะเอาวัฒนธรรมไทยเนี่ย ไปเผยแผ่ที่เมืองนอกให้คนได้รับรู้ เรายังมี วงเด็กชื่อยังแซบนะคะ ซึ่งเล่นได้ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลอันนี้คือการที่เราจะสื่อไปได้คือ ลูกทุ่งจะไม่หายไป ลิเกจะไปเล่น ลำตัดจะไปร้อง ทุกอย่างค่ะ
ส่วนเพลงของศิลปินในค่าย BB Records ก็จะค่อยๆ ทยอยออกซิงเกิลมาให้ได้ฟังกันเรื่อยๆ รวมไปถึงแผนการเปิดคอนเสิร์ตและเดินสายโชว์ในทั่วทุกภาคในประเทศไทย แต่จะไปได้สวยหรือเปล่า คงต้องอยู่ที่ฝีมือและการยอมรับของผู้ฟังนั่นเองค่ะ